ไป ตามไปดูหน้างานเจ้านมเย็นกันหน่อยครับ ฮะ พวก
อุ๊ย พี่วุฒิ
ฝากระโปรง ลืมปิดฝากระโปรง อืม ไปก่อน อืม
มันฝุ่นเข้าเนี่ย
ไปไป เขาจะไปนะ
เนี่ยเขาบอกเนี่ย
รู้แล้วว่าเราจอดตัว ปิด
นะ
มันโดนไอ้นั่นไม้แขวนไป สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งด่วน โอ้ยตะลุมเลย ตามไม่ทันแล้ว โอ้ยตะลุ่มเลย เอาได้เบาสิบอย นี่เข้าหมู่บ้านแล้วครับ โอ้ วันนี้มาวิ่งงานอยู่พระพาชัยครับ กับทีมงานเพชรพูนทอง เสียเพชร เอารถเก๋งมาถ่ายคลิปไม่ไหวลุยไม่ค่อยได้เลย อันนี้ทินเสียเพชรเลย โซนนี้นี่เสียเพชรคุม เอาเฮ้ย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 
อุ้ย
เจ้าบัฟฟาโล
อ๋อนี่ไง คนน้อย
ตามไม่ทันหน่อยสิ รถเก๋งอะไรตามหกล้อไม่ทัน
ดูทางก่อน
ไปถึงนู่นแล้ว
ไม่ใช่ปัญหา
นี่ลองจับกิโลดูนะครับ อันนี้น่าจะได้แล้วโลหนึ่ง โอ้เสียบอยขับเร็วใช่ป่ะ รถเก๋งตามไม่ทันเลย เบี้ยวไหมรถเบี้ยวตรงดี ต้องข้ามฝั่งอีก หน้าดินสวยๆเลย
โอ้
อู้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  เออเออเออแนบแนบแนบ หักได้เหมือนกันนะ เห็นแต่แหนบฮินโน่หนานี่หักได้เหมือนกันนะ หายากด้วย
ไม่ยากนะ
ยาก
เซเว่นก็มีค่ะ
มีครับ
มี
แหนบถอนขน
เอาเหรอ
รถเก๋งยังเหยียบตามไม่ทันนะ ได้บ่วันละยี่สิบเที่ยว วิ่งไกล เที่ยวละร้อยน้ำมันหนึ่งพัน ยี่สิบ น้ำมันหนึ่งพัน ก็เที่ยวเที่ยวละร้อย คนขับสามร้อยห้าสิบ นี่ขนาดบางฝุ่นสูงนะยังลากพื้นเลย โอ้ถึงแล้วเหรอ
ยัง ลูกกันนาด
บ้านนี้ลูกระนาดเยอะจริงเลย เอื้อ ผมว่าเสียบอยขับคันนี้สงสัยไม่อยากขับน้องมะนาวแล้วมั้ง คันนี้ขับสบายเนาะ น้องมะนาวสงสัยต้อง บิวช่วงล่างใหม่ ยัดแหนบ เปลี่ยนแหนบใหม่อะไรใหม่หมด เพราะแหนบมันล้าแล้ว โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลยครับ ขับรถดู เอ๊ะเหมือนมาเทที่เดิมเลยตอนนั้นมาทางนี้เลย ถึงแล้ว โอ้ ลงไปถ่ายไม่ทันเลยดั้มก่อนซะแล้ว อืม เบี้ยวไหม เหมือนเบี้ยวเบี้ยวนะหม้อนะ อืม โอ้เสียเพชรนี่ได้งานใหญ่จริงๆครับไป มาหนึ่งไร่ครับ เทสบายๆเลย ลงมาข้างล่างเลย เจ็ด อี หรือเปล่าเนี่ย โอ้กรองใหญ่ซะด้วยครับ แจ๋ว อือหือโอ้โห เจ็ด อี โบธรรมดาครับ เครื่องตัวนี้แรงครับ เอามาแล้วคันแรง <laughs> แรงจริงคันนี้ ทางเนินๆแทบไม่ต้องแตะคันเร่งเลยครับคันนี้ โอ้โหลุ่มเลย อี ท่อแตกหรือเปล่าเสียง อ๋อ โอ้ใส่มาเต็มกล่องเลยครับ แถวนี้ซื้อดินกันสองร้อยสามสิบบาทครับ ดันสามสิบตัก หนึ่งร้อยรถดำหนึ่งร้อยครับ เย้ สไตล์แบบนี้เหมือน กรองแบบ กรองอากาศรวมหรือเปล่า สวัสดีครับ
อ้าวไหนไฮเทคไปไหนล่ะ
ฮะ
ไปแล่รถเสียบอยขับล่ะ
อะไรนะ
รถเสียบอยบอยอยู่
เอา <laughs> มันเป็นไรรถนี้ได้ยินตืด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 
อ๋อไอ้ท่ออ่อนมันรั่ว
อ๋อ ได้กี่เที่ยวแล้ว ฮะ
ห้าสิบหกเที่ยวแล้วครับ
ได้ไหมยี่สิบนะ
ดูสีอยู่
โอ้ไปเอาให้ได้ยี่สิบ
เอาครับ
ไม่ได้ยี่สิบไม่ได้อะไรเลย เอาหลบก่อนหลบก่อน มา เจ้าเมกาเนี่ยตามมาติดติดครับ ขับจรวดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ต้องยี่สิบเที่ยวนะ ผมถึงจะเหลือ แต่เหลือไม่ถึงพันหรอกนะจะบอกให้ โอ้ ไม่ฝุ่นมันดีอย่างเงี้ย เย็บ ติ้งตุงติ้งตุง นี่หน้าติดออดนะ อ่าติด ต่อเข้า พี ที โอ อ่ะกันลืม กันลืมปิด พี ที โอ ผมว่าจะต่ออยู่เนี่ย ว่าคนขับบางทีลืมปิด พี ที โอ มีผลเสียนะครับ เฟืองปั่นตลอดเวลา ต้องต่อสวิตช์เข้า พี ที โอ เสียง อาจจะต่อเป็นเสียงนี่แหละ กระดาษไส้กระดาษไส้นี่แหละ ช่วยได้ครับช่วยกันลืมได้ เฮ้ยวัววัววัว เอ้า วู้ฮู้ วูตัวใหญ่มากเลยสวยด้วย อืม พันธุ์อะไรนี่บาเล่หรือเปล่า อาปาเช่เฮ้ยไม่ใช่ กี่ห้าพันไว้นี่ อืม โอ้ โอ้มาไม่ผ่อนคันเร่งเลยว่ะดู โอ้โห ทำไมแซงคิวเขาหรือเปล่าวะ ฮะ เมื่อกี้มันคิวของ เอช โอ เจ็ด ดี ร้อยเก้าห้า โอ้เสียงอะไรวะ เหมือนท่อออกเบี้ยวๆนิดหนึ่งนะ อ๋อ โอ้ ใส่มาเยอะเหมือนกันนะ เอาได้ยี่สิบเด้อลูกเป๊ะ อย่าลืมตัวล่ะ เอาบายบายครับคลิปนี้ สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ